ประตูระบายน้ำทั้ง 16 บานที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทถูกเปิดขึ้นที่ความสูงเฉลี่ย 1 เมตร 58 เซนติเมตรจากพื้นธรณีเขื่อนตามคำสั่งของกรมชลประทานที่ใช้เขื่อนเจ้าพระยาและระบบชลประทานในการบริหารจัดการน้ำจากผลกระทบพายุนกเต็นโดยให้ควบคุมการพร่องน้ำให้ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาได้ไม่เกิน 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นายจรัญ ดิสาภิรมย์หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำสำนักชลประทานที่ 12 เปิดเผยว่าระดับน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาวันนี้อยู่ในระดับคงที่โดยรับน้ำจากแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านที่มาบรรจบกันที่จังหวัดนครสวรรค์ส่งผลให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนอยู่ที่ 14 เมตร 60 เซนติเมตร ท้ายเขื่อน 13 เมตร 5 เซนติเมตร และปริมาณน้ำไหลผ่าน 1,442 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งเพิ่มขึ้นจากวานนี้ 76 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งหากปริมาณน้ำไหลผ่านเร็วถึง 1,500 เมตรต่อวินาที จะต้องเปิดประตูเหนือเขื่อนด้านซ้ายฝั่งตะวันตกอีก 3 ประตู เพื่อพร่องน้ำออกสู่แม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำน้อยจังหวัดสิงห์บุรี
คือเราแผนไว้ว่าถ้าเราระบายนะประมาณ 1,500 หลังจากนั้นเราก็จะยกระดับน้ำด้านเหนือขึ้นพร้อมที่จะเอาเข้าคลองส่งน้ำสายต่างๆ
คือตอนนี้ก็ระบายตรงท้ายเขื่อนก่อนทั้ง 16 บาน ถูกไหมคะ
ตอนนี้เราระบายผ่านเขื่อนไปก่อนนะแล้วก็มันก็เข้าคลองต่างๆมันก็เข้าอยู่
ผ่านเขื่อนไปก่อน ค่ะตามธรรมชาติไปก่อน
นะ
จากการสำรวจยังพบว่าสีน้ำบริเวณเขื่อนที่เข้มขึ้นแตกต่างจากทุกวันก็เป็นสัญญาณสำคัญว่าน้ำเหนือเริ่มมาถึงจุดนี้แล้วเช่นเดียวกับผักตบชวาบริเวณเหนือเขื่อนก็เป็นจุดสังเกตสำคัญที่หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำสำนักชลประทานที่ 12 บอกว่าน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้ไหลเร็วขึ้นมากกว่า 3-4 วันที่ผ่านมา ถึงแม้ว่ามวลน้ำเหนือก้อนแรกนะคะจะอยู่ในระดับที่ทรงตัวณบริเวณเขื่อนเจ้าพระยาในวันนี้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดนั่นก็คือผักตบชวานะคะที่ไหลมาอย่างรวดเร็วตามกระแสน้ำซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าสิ่งนี้ก็เป็นสัญญาณที่จะบอกนะคะว่าปริมาณน้ำที่มาจากภาคเหนือนั้นจะไหลมาอย่างรวดเร็วและจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นด้วยค่ะ ขณะที่ผู้ประกอบการร้านอาหารบริเวณเขื่อนเจ้าพระยารายหนึ่งที่เคยประสบปัญหาน้ำท่วมในปีที่ผ่านมาจนต้องปิดกิจการไปกว่า 1 เดือนเล่าว่ามีความกังวลกับสถานการณ์น้ำปีนี้เป็นอย่างมากและได้เตรียมตัวขนย้ายสิ่งของแล้ว ปีนี้กลัวไหมคะ
อ้าวก็กลัวสิเขาเตรียม แต่เขาบอกอธิบดีบอกว่าจะไม่ท่วมนะ เพราะเขาเปิดน้ำไล่
เตรียมตัวยังไงบ้างคะปีนี้
เอาเตรียมเก็บของไว้ก่อนล่วงหน้า
อย่างไรก็ตามกรมชลประทานคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำสูงสุดที่จะไหลมาถึงเขื่อนเจ้าพระยาจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในช่วงวันที่ 6-7 สิงหาคมนี้ซึ่งระดับน้ำขณะนี้อยู่ในปริมาณที่ต้องควบคุมเพื่อไม่ให้ท้ายเขื่อนในจังหวัดอ่างทองและจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีระดับน้ำที่สูงขึ้นและจนเอ่อล้นตลิ่งและเข้าท่วมจนสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านในพื้นที่ลุ่ม Benjamas Withee Voice TV รายงาน